จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็นแม่น้ำชีนะครับ เป็นแม่น้ำชี แต่ตรงนี้จุดตรงนี้เป็นพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับในช่วงของเล่าปาฏิหาริย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ผมขอเสนอตำนานที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของพระเกจิคณาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดยโสธรนะครับท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านผู้นั้นคือหลวงตาพวงสุขินทริโยครับ แห่งวัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรนะครับท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระนักพัฒนานะครับพัฒนาวัดศรีธรรมารามให้มีเสนาสนะต่างๆที่เพียบพร้อมให้กับแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ประกอบสังฆกรรมต่างๆและพิธีต่างๆนะครับ และวัดหลายๆวัดที่ท่านได้ บูรณะซ่อมสร้างขึ้นมานะครับวัดใหม่พัฒนานิคมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรก็ด้วยบารมีของหลวงตาพวง ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านถ้าเก็บสะสมพระเครื่องสายหลวงปู่มั่นหรือศึกษาธรรมะนะครับคำสอนของหลวงปู่เสา และหลวงปู่มั่นผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะคงทราบแล้วก็เคยได้ยินชื่อของหลวงตาพวงสุขินทรินโย แห่งวัดศรีธรรมารามนะครับ ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่ทันหลวงปู่เสานะครับประวัติเนี่ยก็คือท่านมีอาจารย์องค์แรกนะครับคือหลวงปู่สอนะครับได้พาเดินธุดงค์ไปหาหลวงปู่เสาที่ประเทศลาวนะครับ แต่ประวัติเดี๋ยวผมจะถือโอกาสมาเล่าภายหลังนะครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่ผมเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับก็คือขออ้างอิงเอาหนังสือนะครับในการเล่าปาฏิหาริย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับแต่อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งขอให้ท่านผู้ฟัง ที่เคารพทุกท่านฟังด้วยใจเป็นกลางฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับฟังโดยใช้วิจารณญาณ กระผมม่อนสุภกรช่องม่อนคลาสสิกนี้ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือไม่มีที่จะโอ้อวดหรือแต่งแต้มตำนานใหม่แต่ว่า ขออ้างอิงเอาหนังสือนะครับหนังสือสุขินทริยบูชานะครับที่มีการตีพิมพ์ขึ้นมานะครับเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงตาพวงนะครับ หนังสือเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่1จำนวน 10,000 เล่มนะครับจำนวน 10,000 เล่มเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงตาพวงนะครับ ผมจะขอเล่าปาฏิหาริย์นั่นก็คือการเดินข้ามแม่น้ำชีนะครับ เนื่องจากมีหลายช่องที่ทำแต่ว่า ก็ไม่ทราบว่าอ้างอิงจากข้อมูลจากแหล่งไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ขอก้าวก่าย แต่ว่าของผมครั้งนี้จะขออ้างอิงเอาตามหนังสือนี้นะครับ ที่มีการลงข้อความไว้นะครับ การลงข้อความไว้ ในหน้าที่ 69 นะครับ ข้อความนั้นก็คือเดินข้ามแม่น้ำชีนะครับ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวว่ามีผู้พบเห็นนะครับ กล่าวว่ามีเรื่องกล่าวขานกันในหมู่ชาวบ้านแถบลุ่มแม่น้ำชี อันเป็นที่ตั้งของวัดศรีธรรมาราม ซึ่งหลวงตาพวงเคยจำพรรษาอยู่ ฝั่งตรงข้ามของวัดศรีธรรมาราม เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชาวบ้านเล่าว่ามีคนออกไปเก็บกับดักหนูที่ดักไว้ในช่วงเช้ามืดนะครับมีคนไปเก็บกับดักหนูที่ดักไว้ในช่วงเช้ามืด ได้เห็นหลวงตาพวง ออกเดินบิณฑบาตโดยเดินบนแม่น้ำชีนะครับ ได้เห็นหลวงตาพวงเดินบิณฑบาตโดยเดินบนแม่น้ำชี จากวัดศรีธรรมารามไปบิณฑบาตในหมู่บ้านฝั่งอำเภอพนมไพร นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ และนามสกุลเนื่องจากมีการตีพิมพ์อย่างเปิดเผยนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คุณสมจันทร์โพสีนะครับ ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ คุณสมจันทร์โพสี อยู่บ้านเลขที่นะครับ65 บ้าน กุดกงนะครับ วงเล็บคุ้มหนองแสง ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เล่าให้ฟังเป็นภาษาอีสานว่า เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2538 ถึง 39 นะครับ เช้าวันหนึ่งนะครับ ได้ไปดักหนูในป่า ได้เห็นหลวงตาพวงเดินข้ามแม่น้ำชีไปนะครับ ผมนี่แหละเป็นคนเห็นนะครับ เป็นคนเห็นท่านเองเลย ข้อความนี้คัดลอกจากหนังสือโลกทิพย์นะครับ ข้อความนี้คัดมาจากหนังสือโลกทิพย์ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นภาษาอีสานสำเนียงคนจังหวัดยโสธรให้ฟังนะครับพี่ๆนะครับ คุณสมจันทร์โพสีนะครับ ได้กล่าวเป็นภาษาอีสานว่านะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 2538 ถึง 39 นะครับ เช้ามื้อนั่นข่อยไปดักหนูแหมนะก็คือเขาบอกกล่าวเล่าให้หนังสือโลกทิพย์ที่ฟังนะครับว่าเช้ามื้อนั่นข่อยไปดักหนูแหม เห็นหลวงตาพวงเพิ่นย่างข้ามแม่น้ำซีแหมนี่คือสำเนียงนะครับ ย่างข้ามแม่น้ำซีแหม ข่อยนี่ละเป็นผู้เห็นเพิ่นเองเลย ก็คือผมนี่แหละเป็นคนเห็นท่านเองเลย ไปดักหนูแหมก็คือผมไปดักหนูนะอันนี้เป็นภาษาไทยที่แปลออกมานะครับ เห็นหลวงตาพวงเพิ่นย่างข้ามแม่น้ำซีแหมก็คือว่าผมเห็นหลวงตาพวงท่านเดินข้ามแม่น้ำชีนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือถ้อยคำที่ให้สัมภาษณ์หนังสือโลกทิพย์นะครับ แล้วหนังสือสุขินทริยบูชานี้ก็ได้คัดลอกลงมาตีพิมพ์นะครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับ และเมื่อเรื่องราวนี้โด่งดังกันออกไปนะครับ จนเป็นที่กล่าวขาน ได้มีลูกศิษย์ไปถามกับหลวงตานะครับหลวงตาก็ตอบว่า มันเป็นเรื่องของเขา นะครับเขาเห็นปรากฏในสายตา หลวงตาไม่ค้านไม่ได้ปฏิเสธนะครับ เขาคงเห็นด้วยสายตาของเขาจะเล่ารืออย่างไรหลวงตาไม่ได้พูดนะครับไม่ได้โอ้อวดนะครับ แล้วหลวงตาก็เปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นนะครับหลวงตาท่านก็บอกว่าหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามก็คืออำเภอพนมไพรนะครับก็มักจะ นิมนต์หลวงตาไปฉันข้าวหรือไป ทำพิธีต่างๆนะครับทุกวันออกพรรษานะครับก็จะมีชาวบ้านหมู่บ้านตรงข้ามก็คืออำเภอพนมไพรนะครับมาถวายตัวเป็นลูกศิษย์นะครับและมากราบขอพรอยู่เป็นประจำนะครับ ถึงแม้แต่อยู่ที่วัดป่า พัฒนานิคมวัดป่าพัฒนานิคมนี้ก็คือวัดที่หลวงตาสร้างขึ้นที่อำเภอป่าติ้วนะครับก็เขาก็ยังมาทำบุญกับหลวงตาอันนี้คือหลวงตากล่าวนะครับหลวงตาพวงท่านก็ไม่ได้ ยอมรับหรือไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจริงหรือไม่จริงแต่มีคนยืนยันมีคนเห็นมีตัวตนจริงชื่อนามสกุลที่อยู่จริงๆว่าเห็นจริงๆนะครับว่าท่านเดินไปบิณฑบาต ที่ฝั่ง อำเภอพนมไพรจริงนะครับเลยเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานกันนะครับอย่างมากมายและทำให้หลวงตาพวงนั้นมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตำนานนะครับพี่ๆไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าดีกว่านะครับพี่ๆ เป็นเรื่องเล่านะครับที่เล่าสืบทอดกันมาจนกลายเป็น ชื่อเสียงของหลวงตานะครับอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นตำนานที่โด่งดังมากนะครับถือว่าเป็นบารมีของหลวงตาพวงสุขินทรินโยด้วยนะครับผมก็เลยนำมาเล่าให้พี่ๆได้ฟังในวันนี้ในช่วงปาฏิหาริย์ของพระเกจิคณาจารย์เดี๋ยวผมจะพาไปดูซึ่งผมในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวว่าเห็นในจุดไหนตรงไหนนะครับแต่วันนี้ครับพี่ๆเป็นโอกาสดีผมพาไปที่วัด ศรีธรรมารามและพาไปคาดว่าน่าจะเป็นจุดนี้ที่หลวงตาน่าจะเดินข้ามนะครับเราไปดูกันเลยครับ
และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นท่าคำทองหรือเป็นท่าน้ำโบราณนะครับสมัยก่อนเป็นท่าน้ำที่มีเรือข้ามฟากระหว่างฝั่งจังหวัดยโสธรไปอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็นแม่น้ำชีนะครับเป็นแม่น้ำชีแต่ตรงนี้จุดตรงนี้เป็นพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะนะครับด้านฝั่งด้านหลังของกล้องนี้ก็จะเป็นวัดศรีธรรมารามนะครับก็มีความเชื่อว่าอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับเนื่องจากในเอกสารเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ว่ามีคนพบเห็นในจุดไหนนะครับของคุณพ่อสมจันทร์นั้นไม่ได้บอกว่าเจอที่จุดไหนแต่ว่าบอกว่ามาดักหนูในบริเวณแถวๆนี้แล้วก็ได้เจอหลวงตาพวงเดินข้ามแม่น้ำนะครับเดินข้ามแม่น้ำชีไปยังฝั่งพนมไพรเพื่อไปบิณฑบาตสาเหตุที่เชื่อว่าบิณฑบาตนั้นก็คือเห็นในเวลาก่อนเช้าและอุ้มบาตรไปนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับแต่หมู่บ้านเนี่ยจะไกลมากนะครับหมู่บ้านจะไกลมากเนื่องจากถ้าข้ามสะพานตรงโรงแรม JP นั้นก็จะเป็น บ้านท่าเสียวนะครับอำเภอพนมไพรแต่อีกฟากหนึ่งถ้าเดินซ้ายมือไปทางนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านลาดวาลีจะมีสองหมู่บ้านนะครับในข้อมูลก็ไม่ได้บอกว่าท่านไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านไหนแต่มีคนพบเห็นจริงๆนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจุดที่ท่านเดินข้ามน่าจะเป็นจุดนี้แหละเพราะถือว่าเป็นท่าน้ำเก่านะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับถ้าน้ำเอ่อล้นเนี่ยพี่ๆก็ดูนะครับว่าน้ำจะล้นมากขนาดไหนครับ